ช่องการติดตามของผม YouTube TikTok TikTok มีชื่อว่า Afakorn Dances แล้วช่อง Afakorn one แล้วก็ YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปดูคลิป
ทุกคนครับนี่คือมาสไรเดอร์บิวนะครับเชิญเลยคิวแรกนะครับใครที่มี ticket มีสิทธิ์ของเราตอนนี้ นำสิทธิ์หรือว่านำ ticket ของคุณมาได้นะครับจะถ่ายกี่คนบอกเลยนะเข้ากี่คนนะครับเชิญได้เลย เจอกับมาสไรเดอร์บิวของเรานะครับในรอบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเป็นมาสไรเดอร์กาบูนะครับ แล้วก็จะมีรอบสุดท้ายนะครับหกโมงเป็นมาสไรเดอร์แบล็ก กันเลย ไรเดอร์บิวนะครับแอคพาเทพวกเราได้ถ่ายรูปกันนั่นเอง Let's go for the one สามนี่ อีจี โอเค the poses two five นี่ อีจี ขอบคุณนะครับ Thank you so much. เอาล่ะเดี๋ยวเจอกับมาสไรเดอร์บิวของเราได้ในรอบต่อไปนะครับ Goodbye see you. Thank you นะครับอ่ะอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าในทุกต้นชั่วโมงเราจะได้เจอกับเหล่าไรเดอร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้นชั่วโมงขอเวลาสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นเจอกับห้าโมงเจอกับมาสไรเดอร์บิวและ
ก่อนดีเขาถ่ายไปยังไม่ถ่ายดิเขาถ่ายไปเองดิ ตอนถ่ายรูปเขาถ่ายให้ไง
และนี่คือมาสไรเดอร์กาบูครับในรอบนี้ งั้นคิวแรกเชิญได้เลย Let's go ฝากโทรศัพท์ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับรอบต่อไปรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นมอสไรเดอร์บิว
ไป ไปดิ ไปดิไปจะ
เลยครับได้ในมาเลยคาเฟ่ พี่ เชิญเลยครับสมมติว่านี้นี้ ถ่ายด้วยไหมครับ อันนี้มีไหมครับอันนี้เราถ่ายไหมครับรอบสุดท้ายแล้วนะงั้นเข้าก่อนเลยครับ งั้นเข้าก่อนได้เลยครับรอบสุดท้ายแล้วผมจะได้ไม่ ก่อนที่เราจะให้โพสต์ส่งท้ายแล้วนะครับ ขอเชิญได้เลยอันนี้มีหนึ่งคิว อันนี้มีสองคิวนะครับฝากลงทะเบียน โอเคทุกคนเตรียมกล้องได้เลยเดี๋ยวเราจะมีให้ทุกคนได้เก็บภาพกันด้วยนะครับ このこのそれにポーズ撮ってください。โอเคมาเตรียมตัวนะทุกคน Pose one 三二一โอเค pose two 三二一ทุกคนครับ kamen rider นี่แหละครับ
毎日も同じじゃないからさ。 Hurry up and love 溶ける better。
Alright 強くなれるよ。愛は負けない何かを。
ถ่ายให้เร็ว
ให้กับทีมงานด้านหน้าของเราได้เลยที่ท่าโพสกันไว้ได้เลย จะถ่ายเป็นคู่เป็นเดี่ยวหรือว่าพร้อมเสิร์ฟสองรสชาติด้วยกันเป็นรสชาติของมาสไรเดอร์ที่ และในงานของเราเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นแน่นอนจะได้เจอกับมาสไรเดอร์หลากหลายด้วยกันยกทัพมาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะ สุดเท่ไปเลยกับการถ่ายรูปเป็นฟรีใกล้ชิดแบบนี้กับมาสไรเดอร์ไก่มุกของเรามากันมาเลย อยู่กันไปยาวกับมาสไรเดอร์ไก่มุกกันนะใครที่อยากถ่ายรูปมาหน้างานได้เลยพร้อม ticket ของเราภายในงานเทศกาลที่กันเลย ใครที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งจากกันไป เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยจะมีเฮนชินให้ทุกคนได้เก็บภาพกันทั้งหมดสองท่าด้วยกัน รอกันก่อนอยู่กันไปยาวๆอยู่ด้วยกันก่อนนะ แล้วฉันเขาเรากันแล้วนะมีอีกไหม ห้า Mask Rider, are you ready?
อะไรครับ
Yeah, okay. One, two, three, go! แฮนชิหนึ่งสองสาม go! One, two, and three. แล้วมาเจอเจอกันใหม่นะคะในรอบต่อไปจะเป็นรอบบ่ายสี่โมงเย็นและรอบสุดท้ายจะเป็นหกโมงเย็นนั่นเองหากท่านใดอยากจะเจอเจอกันแบบนี้มาที่นี่ได้ตรงนี้ที่เดิมเลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว มาไรเดอร์ทีโอโอ้ยเสียงไม่ดังเลยนะเสียงไม่ออกนะเสียงดังฟังนะรอบนี้ เออ มาเลยทีโอ
惑う日も幾度となく明日の扉叩け見つめた。
ก่อนที่จะจากกันไป เดี๋ยวไรเดอร์ของเราจะเฮนชิน pose ให้ทุกคนได้เก็บภาพและวิดีโอเป็นความทรงจำกันไว้เตรียมกล้องขึ้นมาได้เลยค่ะ Hi ไรเดอร์ชิมิสค่ะ Hi Okay and เฮชินโอ้ค่อยๆเข้ามาใกล้ๆกันได้เลยค่ะ and five ready steady. And ค่ะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้เขานะคะกับมาริเดอร์ทีโอมาเลยค่ะแล้วก็ไปทำภารกิจต่อแล้วโอเคมาเลยนะありがとうございますขอเสียงปรบมือให้เขาอีกครั้งเลยค่ะกับมาริเดอร์ทีโอ กลับมาเจอกันใหม่ได้นะคะกับความสนุกและใกล้ชิดแบบนี้กับมาไรเดอร์ทีโอของเราในวันพรุ่งนี้เลยวันอาทิตย์นะ เวลาเริ่มต้นรอบแรกเที่ยงตรงต่อไปหกโมงเย็นนั่นเองกติกาเดิมเลยบัตรเข้าชมนิทรรศการบวกกับฟรีแพ็กเกจสามร้อยบาทนะก็ลงทะเบียนที่นี่เลยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ
飛び込んでみたら Believe yourself Now over closer 時の
ขอเสียงปรบมือให้กับมาสไรเดอร์ก็อตชา อ่า คิวแรกของเราไปได้เลย อ่าส่งกล้องให้กับพนักงานด้านหน้าไว้เลยนะ สำหรับกิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้การที่แอนด์กับมาสไรเดอร์กดนะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรเข้าชมในงานสามารถซื้อได้เลยตรงนี้ที่หน้างานของเรามีจัดจำหน่ายอยู่นะคะเริ่มต้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะได้รับเป็น random card หนึ่งใบจาก ใช่เลยค่ะตรงนี้เข้าฟรีนะสามารถเข้าไปชมได้เลย แล้วเราจะมีกระชับจากออนไลน์อีกด้วยอ่ะตอนนี้มีใคร มาแลกบัตรฟรีเพิ่มอีกไหมเราจะของดาวแล้วนะคะ มาแล้วนะสี่ มีเพิ่มไหมสาม สองแล้วอ่ะหนึ่ง อ่าหมดเวลา เดี๋ยวมาสไรเดอร์ของเราจะต้องไปทำภารกิจต่อแล้ว แต่ก่อนที่จะจากกันไป เดี๋ยวเราจะมีเฮนชิน pose ให้ทุกคนเก็บภาพและวิดีโอเป็นความทรงจำกันเอาไว้ค่ะเตรียมกล้องและวิดีโอขึ้นมาได้เลย Alright, ready? Are you ready? Alright. เอาเลย and เฮนชิน อี นี สาม and next เฮนชิน อีกที นี้ และ สามเอาขอเสียงปรบมือให้กับมาสไรเดอร์ก็ค่ะ เดี๋ยวมาสไรเดอร์ของเราจะต้องไปทำภารกิจต่อแล้วแล้วเราวันนี้ขอขอบคุณมาสไรเดอร์มากค่ะมาสไรเดอร์อาริยาโตไซมา ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับมาสไรเดอร์ก็ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ได้นะคะเป็นหกโมงเย็นนะ กิจกรรมแบบนี้แค่ชิดกับมาสไรเดอร์ก่อนช้าแบบนี้อย่างแบบนี้สามารถทำได้เลยแล้วก็
きた歩くたびにジュエリー我の後に続いて輝きという名の旅が始まる。
เอาละขอเสียงปรบมือให้กับมาสไรเดอร์วิซา กินของเรา เตรียมตัวแล้วส่งกล้องให้กับทีมงานด้านหน้ากิจกรรมเวียนเกรกับมาเรเดอร์วิซ่าของเรา เราจะเขาดาวเลยนะค่ะมีไหมสี่เขาดาวแล้วนะมีไหม สาม สอง หนึ่งทั้งหมดเวลา เอาแต่เดี๋ยวก่อนที่มาสเตอร์ของเราจะไปทำภารกิจกัน เดี๋ยวเราจะมีแค่ชินโพสให้ทุกคนได้เก็บภาพและวิดีโอเป็นความทรงจำกันไว้เตรียมกล้องให้ทีมงานที่พร้อมได้เลย มาสเตอร์จุดเปียสค่ะ ใช่อ่า เฮ้ ชี อ่า next เนาะเฮ้ ขอเสียงปรบมือให้กับวอเตอร์วิซ่า เดี๋ยวมาเรื่องของเราต้องไปทำภารกิจต่อแล้วสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมาสเตอร์ของเรามากนะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับวอเตอร์วิซ่า แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในรอบสุดท้ายได้นะคะรอบหกโมงเย็นนั่นเอง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับวอเตอร์ของเราค่ะ โอเค
それじゃ息も詰まっちゃうからきっと必要不可欠のエナジー心。